มึงให้พ่อปิดบัง โกหกคนอื่น ไม่รับผิดชอบหาอะไรเลยอะ
กูเลือกไม่ได้ไง มึงเองก็น่าจะเข้าใจมากที่สุดไม่ใช่เหรอ มันเลือกได้ที่ไหนอะ กูเลือกพ่อได้เหรอ
กูก็เลือกพ่อไม่ได้
มึงก็มีปัญหากับพ่อปะ
แต่กูเลือกที่จะไม่ทำแบบพ่อได้ กูหวังดีกับมึงมากนะ กูหวังอยู่ลึกๆว่ามึงจะไม่เป็นแบบพ่อมึงอะดูมึงทำกับกูดิ มึงด่ากู มึงบล็อกกู มึงไล่กูอะ มึงจะให้กูรู้สึกยังไง แต่กูผิดหวังในตัวมึงมากเลยว่ะ กูแค่อยากเป็นเพื่อนมึงอะ
เออ กูขอโทษเว้ย กูขอโทษจริงๆ กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ขอบคุณมากที่มึงหวังดีกับกูแต่กูไม่ เข้าใจ
ดีเซล ดีเซล ดีเซล
ขอโทษได้ไหม
ดีเซล ดีเซล มึงโง่ปะเนี่ยหยุด
เออ กูโง่ ใช่ กูโง่ โง่
ไม่ต้องทำขนาดนี้เลย
หนูอะ หนูอะ
ไม่ เป็นอะไรเลย
TASTEเด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย